คง หมดสงสัยกันเสียทีสำหรับคู่ของไฮโซพกกับคุณอั้มพัชราเพราะล่าสุดนี้ครับไฮโซพกลั่นเลิกอั้มพัชราภาจริงนะครับยันไม่มีมือที่สาม ห่วงคนโยงมั่ว กลายเป็นข่าวนะครับใหญ่ วงการบันเทิงตั้งแต่ต้นปีเมื่อซุปเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภากับไฮโซพกพรประภาเกิดกระแสข่าวลืออย่างหนักว่ารักล่มและลือลั่นว่ามีนางเอกเป็นมือที่สามจนบรรดานางเอกออกมาเคลียร์กันยกใหญ่ ล่าสุดไฮโซพกพรประภาออกมาเขียนชี้แจงว่าผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจจึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงนะครับตอนนี้ผมเห็นหลายคนได้โดนโยงเข้ามาก็เห็นควรที่จะต้องออกมาอธิบายนิดนึง ให้ อธิบายนิดนึงในเรื่องนี้ที่คิดว่าควรเป็นเรื่องส่วนตัว ไฮโซพกระบุว่าผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผมตั้งแต่เราคบกันมาผมไม่เคยมีแม้แต่คิดว่าจะมีหรืออยากมีมือที่สามด้วยความที่คุณอ้ำเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรักและให้เกียรติมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ถึงแม้เราได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งวงเล็บหลังวันเกิดนิดนึงด้วยเหตุผลของคนสองคนเกือบ5 ปีที่ผ่านมาคุณอ้ำเป็นคนที่ดีและดีกับผมและครอบครัวมากตลอด เรา มี เวลาทุกเวลาสุขและพยายาม มาด้วยกันอย่างมาก จนถึงวันนี้ผมก็ยังให้เกียรติคุณอ้ำเสมอผมขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนตลอดมา ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคงจะชัดเจนอย่างแน่นอนแล้วนะครับสำหรับคู่นะครับคุณอ้ำนะครับพัชราภากับไฮโซพกว่าได้ ยุติความสัมพันธ์กันอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลายๆคนโยงเรื่องของมือที่3มันก็เป็นเรื่องของปกตินะครับที่เวลาดาราเวลาจะเลิกกันกับอะไรกันเนี่ยก็จะพูดถึงมือที่3อย่างตลอดแต่ที่แน่ๆนะครับไฮโซพกก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีเรื่องของมือที่3แต่เป็นเรื่องของคน2คนจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคนที่วันนี้นะครับเมื่อไปด้วยกันไม่ได้ก็ถึงคราวที่จะต้องแยกกันเดินแต่ความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนก็ยังคงมีความสัมพันธ์กันได้เหมือนเดิมนะครับก็คงจะ แต่ถามว่าเรื่องนี้ผมว่าคิดว่านะเดี๋ยวคอยดูครับก็ต้องมีคนออกมาพูดต่ออีกแหละครับเพราะยังไงก็มีการโยงกันไปเรื่อยนี่แหละครับโลกโซเชียลมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ก็อยากจะเตือนเอาไว้อยากจะบอกเอาไว้นะครับว่าอย่าไป ลุกล้ำหรืออย่าไป กล่าวหาใครจนมากเกินไปจนทำให้เขาเสียหายเพราะอาจจะโดนฟ้องดำเนินคดีได้ก็ฝากเอาไว้นะครับถึงเขาจะเป็นดารามีชื่อเสียงแต่ก็ต้องมีขอบเขตในการวิพากษ์วิจารณ์ ของทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เขาเป็นดารามีชื่อเสียงจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้เพราะถ้าโดนดำเนินคดีมามันไม่คุ้มหรอกครับฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ